<c oughs> กี่ได้ของผมอ่ะไ,ไ,ไม่ได้ส,ดสั่งเพิ่มไา้สังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาออกได<ป>้ออ

ต้นหอมเอนี่ยกบแพอ่ะปอว่ายมะเดื่อไทยโลละร้อยห้าสิบนะคะนี่ห้าสิบบาทมันเอยียงเนี่ยคืนเลยตอนนี้กระทบบัดสุยางสุดแนวเ,เลยอุปกรณ์ของกตคือบักพีกต้นหอมบักุ้งบักแนวคุณไายไปไห้ครับจังบักพีกจังสีก่กับคืนเท่าโตเลยจากเคยซื้อแปดสิบ กับมะขึ้นเป็นรอยหาซีบต้นหอมเคยซื้อหาสิบบาทก็มาขึ้นรอยหาซีบบักฮวงเคยซื้อโลละซีบก็มาขึ้นเป็นโลวดสามซีบบักหน้าคยซื้อหน่วยละบาทตอนนี้หาบาทตอนนี้ได้กำไรไหมหาว่าได้กำไรบอ่บอบอ่บอบ่มีพ่อได้กินซื้อพ่อยู่ได้บ่มีกำไรหากำไรยากเขาแก้ปัญหาได้เลไหมครับบ่อตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้น ถ้าผ yeah. ูดไรสร้างเพชรกันสิเพิ่มเป็นสองบาทค่าบัตรผิดสองบาทไ่จะได้ใครกัได้ใครม่งเพื่อจะได้ทุนขึ้นจากน้อยลูกค้าบนมาครับบางคนกับบนบางคนกับบนบางคนกับเขาใจเฮ้าประของมันแพงสมใจไปตลาดนี่เขากะสิมูจักยูวาของมันแพงตอนนี้เขาเขาใจเฮ้าอยู่ลดลงครับลูกค้าโอ้ยลูกคา้าลดลงกายคืน อยากเคยได้มือละมืนตอนนี้เลยอยู่สามพันนี่นจะ้ะกายเครื่องบ่อบบินที่แก้ปัญหาที่ไหนผู้ดใดสิมาซอยเฮาบ่เนี่ยอยากให้รัฐบาลชุดไม่ซอยอยากให้รัฐบาลชุดไม่ซอยอ,อยากให้ซอยอีหลีซอยเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นแน่ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นให้คนมาหันมาซื้อมากินมาจับมาจายย่ายจังสิแม่คือเก่าแม่ แมนพวกพวกถุงนีหยังสิพวกอุปกรณ์ที่เขาเอามาปรุงเครื่องเลยพวกหลดดีพวกถุงพวกดีง่าพวกที่ผ่านออยอด่ะขึ้นเบิดเลย